คุณสว่างก็มีหนี้สินอยู่
ก็จะช่วยเหลือก็ได้ไหมอะไร
อื
ครับ
นะฮะอยากเอาเงินเนี้ยไปใช้หนี้สิน
ม
ได้ครับ
ค่ะ
อืม
ได้ครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีเงินบำเหน็จที่จะต้องจ่ายให้คุณสวัสดิ์อีกก้อนหนึ่ง
ครับ
เงินบำเหน็จที่เก็บมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับทำงานมา
ค่ะ
ผมจ่ายเป็นเงินก้อนไปเลย
ถ้ายังอายุไม่ถึง ห้าสิบห้า ก็จ่ายได้เหรอคะ
ถ้าทุกพลภาพนี้เราให้เลยครับ
อ๋อ
อืมอืมแต่ว่าต้องไปทำเรื่อง
เพราะถือ ต้องไปทำเรื่องขอครับ
อ
ติดต่อยังไงคะคุณทรงพล
ืม
ติดต่อที่ประกันสังคมจังหวัดขอนแก่นนะฮะท่านประกันสังคมจังหวัดชื่อคุณชาญชัย
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้คุณสว่างอยู่เพชรบูรณ์ใช่ไหมคะ
อืม
ครับครับก็ปีปีหน้าก็จะย้ายมาที่เพชรบูรณ์ครับย้ายมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ปี
อ๋อ อยู่ขอนแก่นตอน
อืมอืม
คือตอนนี้ยังอยู่ขอนแก่นถูกต้องไหมคะ
นี้อยู่ขอนแก่น
อะไรครับ
อ่า ตอนนี้ยังอยู่ขอนแก่น
ครับไปพบคุณชาญชัยได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ประกันสังคมจังหวัดครับ
อ่า นะคะ และ
ก็
ค่ะ
ก็สรุปง่ายๆคือปีปีห้าหกวันที่สิบวันที่ห้ากุมภาก็ได้รับประจากที่ขอนแก่นแล้วไปรับมาเป็นจำนวนหนึ่งปีเข้าใจจำนวนหนึ่งปีเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า เขาก็จะย้ายเรามาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ปีห้าเจ็ดวันที่ก็กำหนดที่ที่เกิดเหตุสิบแปดมกราห้าเจ็ด ก็ไปรับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็รับได้จำนวนหนึ่งปีเหมือนเดิมทุกๆปีไปทุกๆปีไปเรื่อยๆ
อืมอืม ครับ
ค่ะ
พอรับหนึ่งปีนี้เขาก็บอกว่านับอีกสองเดือนคุณก็จะได้อีกอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
เขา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 จะให้แบบนี้เขาจะไม่ให้เป็นรายเดือน
อืม
ใช่ครับ
เขาว่าคุณเลือกได้เป็นเดือน
ครับ
อ๋อ
กับเป็นปี
ค่ะ
ถ้าคุณจะเอาปีก็คุณก็ว่าคุณมีหนี้สินคุณก็แจ้งความจำนงว่า
เงิน
อ๋อได้ได้
เบิกได้จำนวนหนึ่งปี
ดิฉันเข้าใจคุณสว่างแล้ว คือคุณสว่างเนี่ยเข้าใจระบบเรื่องของการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอยากจะนำเสนอหรือว่าเสนอแนะในเรื่องของความจำเป็นใช่ไหมคะ
ครับครับ
เอาเป็นว่าทางประกันสังคมของเราเนี่ยรับเรื่องเอาไว้นะคะ
ความจำนงความจำเป็นอะไรเงี้ย
คุณสว่าง
ครับ
แล้วยังไงจะมีการพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
เพราะว่าต้องไปผ่านคณะกรรมการด้วย
อืมก็คือก็คือไปทำเรื่องนั่นแหละนะครับขอ
ใช่
ครับ
นะครับว่าขอรับเงิน
สองปี
ค่ะ
นะครับแล้วก็อ้างเหตุผล
ยกเหตุผลขึ้นมาอ่า
นะครับอ่ายกเหตุผลจะเอากี่ปีนะครับยกเหตุผลไปสามารถที่จะทำได้นะครับคุณสว่างครับ
ค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับคือคืองี้ครับ
คุณ
ฮัลโหลครับ
ครับครับฟังอยู่ฮะ
เออคืองี้คือคือ ปีพูดง่ายๆเนาะปีหน้าก็ที่แปดมกราปีหน้าปีห้าเจ็ดผมก็จะได้รับเงินตัวนี้อีก
อีกหนึ่งปี
เป็นข้อที่สอง
ค่ะ
ก็คือผมจะอยากขอเรียนประกันสังคมว่าผม ทำเอกสารที่ผมมีจำนวนหนี้ก็พูดได้ง่ายนะพูดกันตรงๆเลยเนาะ จำนวนหนี้ก็ใช้เวลาเงินประมาณหกปีอ่ะที่นี่ที่เป็นอยู่อ่ะ
ค่ะ
ฮะ
แต่แต่แต่ผมผมจะเบิกไปแล้วตามตามประกันสังคมจ่ายมาเรียบร้อยเลย แต่ว่าปีหน้าเนี่ยผมก็อาจจะได้รับที่เพชรบูรณ์ผมก็จะทำเรื่องเอกสารที่ยื่นไปทางเพชรบูรณ์
อ่า ได้งั้นก็
ว่า ต้องการจำนวนหกปี
ให้คุณสว่างติดต่อที่ประกันสังคมจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วกันนะคะ
ครับ
ไม่ทราบเงินเงินบำเหน็จได้รับหรือยังครับ
ขอบคุณ
ครับคุณสว่าง
ค่ะ
เงินบำเหน็จผม
ได้รับเงินบำเหน็จหรือยังฮะ
คล้ายๆผมเคยทางคนแก่นเขาโกถ้าดูว่ามีเงินแค่หกร้อยกว่าบาทเองก็จัดแล้ว
อื ม
อ๋อเงินบำเหน็จมี
อะไรเงี้ย
เงินสะสมน้อย
แค่หกร้อยกว่าบาท
ก็แสดงว่าเพิ่งเริ่มเป็นผู้ประกันตนไม่นานเท่าไหร่
ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ไม่เป็นไรเนาะ
นะฮะ
ยังไงลองติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมเพชรบูรณ์นะคะ คุณสว่าง ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่ะ ก็ปัญหานี้จริงๆเราเข้าใจนะ
ก็
ครับ
ครับก็คือบางคนมีหนี้มีสินไงก็อยากได้เงินก้อนเนี่ยไปใช้หนี้สิน
หลายคนก็มีปัญหาอย่างนี้เหมือนกัน อืม แล้วยิ่งคนเป็นหัวหน้าครอบครัว
อืม
ถ้าเขาทำงานไม่ได้ก็คือยังมีอีกหลายปากท้องที่รออยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ แต่ว่าก็จริงๆก็ในเรื่องของหลักเกณฑ์ของประกันสังคมในการช่วยเหลือผู้ทุพพลภาพก็ไม่อยากให้เงินจำนวนก้อนทั้งหมดน่ะไปเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคนดูแล
ใช่
ใช่ครับ
เอาเงินไปใช้หมด
ใช่
ใช่
อะไร
ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะอืม
ครับ
อ่ะ มาต่ออีกสายหนึ่งแล้วกันค่ะ
ครับ
จากจังหวัดนนทบุรีนะคะ คุณพงษ์พัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เออผมส่งประกันตนมาตราสามเก้าตอนนี้ว่าผมกลัวว่าจะหลุดไอ้สามเดือนเนี่ยผมจะให้เขาหักในธนาคารได้ไหมครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
โอ้คำ
แล้วแล้วจะไปสมัครได้ที่ไหนครับ
คำถามดีมากเลยครับอ่า
คือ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 จะไปแจ้งที่ที่ไหนครับ
เอ่อ ไป อ่า ที่ธนาคารกรุงศรี กรุงไทย ธนชาต
อ่าผมผมผมใช้กรุงไทยอยู่ฮะ
ครับ
อ่า
อ่า
ถ้าไปไปกรุงไทยเลยครับ
กรุงไทยก็ได้ครับ
แล้วก็ เอ่อ ไปทำเรื่องขอให้หักส่งประกันสังคมของมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ธนาคารก็จะ จะหักไปเรื่อยๆ แต่จะต้องมีเงินในธนาคารให้เขาหักด้วย
อืมอืม
ค่ะ
ต้องเอาเงินเข้าไว้ สองพัน สามพัน แล้ว สองเดือน สามเดือนก็ไปเข้าใหม่ เพราะว่าเขาจะต้องตัดไปเรื่อย
ครับ ก็เอา
อืม
book bank
ๆ เอาบุ๊กแบงค์ ไป
book bank ของกรุงไทยเนี่ยที่คุณพงษ์พัฒน์เนี่ยมีอยู่เอา
ครับ
ค่ะ
ไปแจ้งประกันสังคมว่ามีหมายเลขบัญชีนี้ให้หักจากนี้
ครับ
อ๋ออันนี้ต้องแจ้งที่ไหนก่อนคะ แจ้งที่ธนาคารก่อนหรือแจ้งประกันสังคมก่อน
เอ่อ ต้องเอาแบบฟอร์มจากประกันสังคมไปครับ
ครับ
ค่ะ
เขาจะมีแบบฟอร์มว่าเออให้ทางธนาคารหักเงินผ่านธนาคารให้กับสำนักงานประกันสังคม
อื ม
ก็คือไปแจ้งที่ประกันสังคมก่อนแล้วก็เอา
ครับ
ค่ะ
ใบจากประกันสังคมเอกสารมา
เอกสารครับ
มาที่ธนาคารกรุง
ที่ธนาคาร
อ่ามาให้
ไทย
ครับ
ธนาคาร
เออแสดงว่าผมต้องไปแจ้งที่ประกันสังคมจังหวัดนนท์ก่อนใช่ไหมครับ
อืม
ครับครับแล้วเอา book bank ไปด้วยเอา
ใช่ค่ะ
book bank ไปด้วยนะครับ
อ๋อเอาประกันเลย
นะ book bank ออมทรัพย์
หรือหรือหรือผมไปแจ้งที่ประกันสังคมอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมฮะต้องไปแจ้งที่ธนาคารใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ เพราะว่าจะต้องให้ธนาคารหักส่งประกันสังคม
อืม
ครับก็ครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าทาง
ก็ก็จะเป็นการง่ายนะฮะง่าย
ง่ายครับ เพราะทางธนาคารก็ต้องมีบุ๊กแบงก์ของประกันสังคมเพื่อที่จะเลื่อนไหล
อืมอืมก็จะได้นำส่งในทุกทุ
อืม
ทุกเดือนทุก
กรอบ
ค่ะ
ทุกเดือนทุกเดือน
เดือน
จริงๆมาตราสามสิบเก้านี่เรื่องของการส่งเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนี่ถือเป็นวินัยที่สำคัญมากนะ
นะ ใช่ใช่เหมือนเหมือนคุณพงษ์พัฒน์ที่พูดไงก็กลัวแบบกลัวขาดสิทธิ์สามเดือนเพราะลืมไง
อืม
ใช่ฮะ
ค่ะ
เออเพราะบางทีมันมีงานอะไรไม่รู้
มันมีอะไรหลายอย่างต้องทำอ่ะ
มันมีเรื่องฉุกเฉินอะไรเข้ามาบางทีเราลืมไปเลย
อืม
นะครับแล้วก็ลืมนำส่งพอนำส่งปุ๊บเฮ้ยเกินสามเดือนขาดสิทธิ์เลย
ขาดเลย
โอ้โหเสียสิทธิ์
การนี้สิทธิ์เลยต้องกลับไปเป็นลูกจ้างอีกทีเงี้ย
ใช้อะไรไม่ได้เลย เป็นคนไม่มีสิทธิ์เลยนะคะ
กำลังกำลังเป็นเถ้าแก่ดีๆกลับ
กำลังเป็น
อืม
ไปเป็นลูกจ้างอีกเงี้ย
ครับ
อ่ะ ก็ต้องรักษาสิทธิ์กันไว้ ส่วนเรื่องของธนาคารเนี่ยเมื่อสักครู่พูดถึงธนาคารหนึ่งไปแล้ว
ครับ
ยังมีธนาคารไหนอีกบ้างที่ใช้ได้คะ
ครับ
ทั้งหมด หก ธนาคารนะครับ ก็มีธนาคารกรุงศรี
ค่ะ
กรุงไทย ธนชาติ กสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วก็ทหารไทยครับ
ค่ะ
ออมสินธกสอะไรนี้ได้ไหมมีไหม
ออมสินไม่มีครับมีหก
ไม่มีนะ
อ
ธนาคารเนี่ยฮะ
ืม
อืมฮะฮะ
ก็ไปเปิดเพิ่มอีกสักอันไม่เป็นไรมั้ง
ก็ก็ถือว่าเยอะแล้วหกธนาคารใหญ่ๆทั้งนั้น
ครับ
อืม
นะฮะ
เนี่ยเดี๋ยวฉันมีต้องสองสามธนาคารแล้วเนี่ยอยู่ในเนี้ย
โอ้โหคุณรวยคุณรังสีมา
อ่า
<laughs> เปิดไว้ให้หักหนี้ทั้งนั้นนะคะ
ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของมาตราสามสิบเก้ากันต่อนะครับว่าในเรื่องของมาตราสามสิบเก้าเงินบำเหน็จบำนาญ
ครับ
ก็จะคิดที่ฐานในเดือน สี่พันแปด
สี่พันแปดร้อย ครับ
ร้อย ซึ่งซึ่งถ้าครบสิบห้าปีเนี่ยมันจะในปีหน้าใช่ไหมถ้าเริ่มนับมาเนี่ยก็จะครบสิบห้าปีปีหน้าอันนี้ได้บำเหน็จบำนาญแน่นอน
แน่นอนครับ
ทั้งคนที่สมัครมาตราสามสิบเก้าตั้งแต่ปีสี่หนึ่งเป็นต้นมา
ใช่ครับ
อืม
อืมก็ครบสิบห้าปีปีหน้าเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
แต่ว่าเวลาการคิดคำนวณเนี่ยพอเขาอายุครบห้าสิบห้าแล้วออกจากงานผมก็จะนับย้อนลงมาว่าเขามีฐานเงินเดือนในหกสิบเดือนเนี่ยมีเท่าไหร่
อ๋อหกสิบเดือนก็คือห้าปี
ค่ะ
ห้าปีสุดท้ายในการ
อืม
นับห้าปีสุดท้ายในการส่ง
คำนวณ คำนวณเงินบำนาญครับ
อืมอืม
แล้วอย่างเช่นมาตราสามสิบเก้าเนี่ยฐานก็อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย
ครับ
ค่ะ
แต่มาตราสามสิบสามอาจจะ หนึ่งหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาคำนวณหกสิบเดือนมามันก็
ครับ
มันก็ต่างกันนะคะ
มันก็จะ มันก็จะต่างกัน
อืมอืม
อืม
นะครับสมมุติว่ามันได้ออกมาเอารวมแล้วเนี่ยมันได้ออกมา
อืม
หมื่นห้าพัน สมมุตินะครับหกสิบเดือนนะครับประกันสังคมก็ให้
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หมื่นห้าพัน
อืมอืมอืม
อืม
ก็คือประมาณ
อืม
สามพัน
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นฐานที่ส่งเองก็จะคำนวณน้อยหน่อย
น้อยหน่อยมันก็
ครับ
ค่ะ
จะต่ำลงมาครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราทำงานในระบบมาเนี่ย ห้า ปีสุดท้ายอยู่ในระบบมา สาม ปี ส่งตัวเองต่ออีก สอง ปี รวมกัน ห้า ปีเกษียณพอดี อย่างนี้จะคำนวณยังไงคะ หมื่นห้าพัน ด้วย สี่พัน ด้วยถูกต้องไหมคะ
ครับมันฐานมันจะก็จะลดลงมาครับอาอาจจะได้ประมาณสัก สองพัน
อืม
เพราะว่าไอ้ช่วงมาตราสามสิบเก้ามันอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย
อืมอืม
ค่ะ
มันจะทำให้เฉลี่ยออกมาแล้วมันเหลือไม่มากไม่ถึงไม่ถึง
ครับ
หมื่นห้าพัน อาจจะเหลือสักหมื่นหนึ่ง
อืม อืมก็คือพอช่วงปลาย
ช่วงปลาย
เราพอช่วงปลายปุ๊บเราไปใช้มาตราสามสิบเก้า
ครับ
ตัวฐานมันก็น้อยลง
ค่ะ
สี่พันแปดร้อย ครับ
นะครับยิ่งตัวตัวมาตราสามสิบเก้าเนี่ยถ้าเรายิ่งจ่ายนานขึ้น
อืม
นะครับแล้วไปดูบำเหน็จบำนาญก็จะน้อยลง
จะน้อยลงครับ
ยกเว้นกรณีถ้าเป็นมาตราสามสิบสาม
ค่ะ
นะครับถ้าไปอยู่ตอนปลายๆเนี่ยจะเยอะ
โอ้ อันนี้ยิ่งมาก
เยอะ
จะเยอะ
ขึ้น
เยอะครับ
ใช่ไหมฮะอืม
แต่บางทีช่วงอายุมาตราสามสิบสามยังไม่ถึงห้าสิบห้าเลย
ครับ
ค่ะ
อืมอืมอันนี้สามสามระหว่างไปอ่าสามเก้า สามเก้าปุ๊บเรากลับมาเป็นลูกจ้างอีกก็เข้ามาสามสามแล้วก็กลับไปเป็นสามเก้าอีกอันนี้ต่อเนื่องกันอีกไหมฮะ
ต่อเนื่องกันครับ
นับต่อกัน
นับต่อกันครับ
ครับ
เพราะนั้นมาตราสามสิบเก้ากลับเข้าไปเป็นมาตราสามสิบสาม
อืม
ครับ
นะครับอย่างนี้นับต่อเนื่องกันครับ
ค่ะ
เราออกไปเป็นสามสิบเก้าอีกก็นับต่ออีกเหมือนกัน
อืม อ้าวสมมติขาดจากสามเก้าแล้วไปสมัครมาตราสี่สิบอาชีพอิสระนะครับส่งเดือนละร้อย
อืม ค่ะ
อ่าร้อยห้าสิบนะฮะก็มีเงินสะสมอันนี้เขานับรวมกันไหมฮะ
ไม่นับรวมกันครับ
ไม่นับอีกอีกเงินนึงอีก
แยก
อ่า
กองทุนหนึ่ง
กัน
ครับเพราะฉะนั้นออพอไปสมัครมาตราสี่สิบก็เป็นอีกอีกอีกกองทุนหนึ่งแต่เวลาคิดบำเหน็จบำนาญของมาตราสามสิบสามพออายุครบห้าสิบห้าผมก็จะนับย้อนหลังไปเนี่ยครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
อืมก็เท่ากับว่ากองทุนถ้าจะนับรวมบำเหน็จบำนาญเนี่ยสามสามกับสามเก้าต่อกันได้รวมกัน
อืม
ต่อกันได้รวม
ได้แต่ถ้าเป็น
อืม
กันได้
มาตราสี่สิบหรือสี่สิบเนี่ยของใครของมัน
อืมก็จะแยกออก
อย่างนี้ถ้า ถ้าสมมติว่าในคนคนเดียวนะคะสามสามด้วยสามเก้าด้วยสี่สิบด้วยพอห้าสิบห้ารับเงินยังไงคะ
แจ้งออก เออถ้าเป็นมาตราสามสาม สามเก้าจะไปสมัครมาตราสี่สิบไม่ได้แล้วครับ
อ
อื
ื
ต้อง
ม
ม
สิ้นสุดจากมาตราสามเก้าซะก่อนถึงจะได้
ค่ะ
อืม
พอขาดปุ๊บอ่ะสามเก้าขาดอ่ะไปต่อสี่สิบ
ครับครบอายุห้าสิบห้าไปไปเอาเงินก่อนเลย
เอาเงินก่อนเลย
แล้วก็จะไปสมัครสี่สิบก็อีก
อืม
ครับได้ครับ
เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แต่สมัครมาตราสี่สิบต้องอายุไม่เกินหกสิบด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่อืม
อ๋อ ก็มีเงื่อนไขอีกนะคะ
ครับอ่ะมาทิ้งท้ายกันเรื่องของเงินสมทบของผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้านะครับซึ่งคนที่ออกจากงานมาจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรช่วงท้ายครับคุณ
ครับ มาตราสามสิบสามเมื่อสิ้นสุดการเป็นลูกจ้างแล้วนะครับนายจ้างเขาจะเป็นคนแจ้งออก
ครับ
พอแจ้งออกจากงานเมื่อไหร่ปั๊บท่านสมัครมาตราสามสิบเก้าทันทีเพื่อที่จะ
ค่ะ
รับสิทธิ์ผู้ประกันตนโดยสมัครใจ นะครับส่งเดือนละขณะนี้ก็ส่งเดือนละสามร้อยสามสิบหกบาท ท่านก็ใช้สิทธิ์ได้หกอย่างไม่มีอย่างเดียวคือว่างงาน และฐานเงินเดือนของท่านจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทครับ
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องพึงระวังเป็นพิเศษ
ก็คือการส่งเงินถ้าขาดส่งสามเดือนติดต่อกันก็จะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้าเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่จะแนะนำก็คือท่าน นำส่งผ่านธนาคารให้ธนาคารตัดเงินเดือนผ่านบัญชีของท่านให้ประกันสังคมทุกเดือนนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับคนที่ใช้ระบบของมาตรา สามสิบเก้า
ครับ
ครับ
แต่ทางที่ดีนะคะอย่างที่คุณทรงพลบอกว่ามีธนาคารทั้งหมดอยู่ หกธนาคารเนี่ย
หกธนาคาร
อ่า
เอาบุ๊กแบงค์ไปยื่นให้เลยนะคะจะได้มีการหักผ่านธนาคารแล้วก็ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของการลืมจ่ายด้วย
ครับ
ครับ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณทรงพลเปรมอนันต์ประกันสังคมจากจังหวัดระยองมากค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
ครับแล้วก็หมดเวลาของสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานแล้วครับเราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ